I'm win a mini shotgun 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 I'm a winning shotgun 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 ชิบปืนขึ้นมาศึกเริ่มแล้วนะ ตอนนี้ไม่อาจไว้ใจใครได้ สู้รักคือรบ ฉันก็จะรบ ด้วยหัวใจที่มันพร้อมตาย เขาว่ากันว่าก่อนศึกข้างใน ควรรู้ให้ดีว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ผู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหมด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซอง สู้จนกว่าจะได้ชัย ฉันไม่แคร์อะไรไปสู่สวรรค์จะลืม แต่ฉันขอแค่ดันไปเดี๋ยวเคียงข้างเธอ ขอให้เพียงได้เจอฉันน่าต้องการ จะอยู่นะ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอดตาย ไปวันๆใช้ที่ได้มา ต้องยอมชั่วช้า มันไม่ได้แปลว่าฉันท้อใจ ลังเลอยู่ตาย แล้วมาผ่อนคลาย สงครามพรุ่งนี้ฉันอาจต้องตาย เขาว่ากันว่าก่อนศึกข้างใน ควรรู้ให้ดีว่าเราทำเพื่อใคร ผู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหมเพื่อรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซอง สู้จนกว่าจะได้ชัย ฉันไม่แคร์อะไรไปสู่สวรรค์จะลืม แต่ฉันขอแค่ดันไปเดี๋ยวเคียงข้างเธอ ขอให้เพียงได้เจอฉันน่าต้องการ จะอยู่นะ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตาย ไปวันๆ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 ทูตสวรรค์ที่ ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองลูกซอง เย้โอ้ โอ้ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองลูกซองทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัย ฉันไม่แคร์อะไรไปสู่สวรรค์จะลืม แต่ ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซอง สู้จนกว่าจะได้ชัย ฉันไม่แคร์อะไรไปสู่สวรรค์จะลืม แต่ฉันขอแค่ดันไปเพื่อเดียวเคียงข้างเธอ ขอให้เพียงได้เจอฉันน่าต้องการ จะอยู่นะ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตาย จะอยู่นะ และจะซ่อน ซ่อน ซ่อนปีกฉันนี้เข้าไว้ก่อนศึกทำไม ควรรู้ให้ดีว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ผู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไป